ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dianadanai Channel วันนี้จะมาย้อนรอยวัยเด็ก ย้อนรอยวัยใส กับคน ห้า ประเภทในห้องเรียนของเราว่า สมัยเด็กแล้วเรามีเพื่อนแบบไหนกันบ้างนะ หรือฉันเป็นแบบไหนนะ หรือเธอเป็นแบบนี้หรือเปล่า ไปดูซิว่าสรุปแล้วเธอเป็นแบบไหน สายแรกสายเรียน เวลาคุยกันก็จะเป็น พาย r กำลังสอง square root อะไรเงี้ย อะไรที่แบบสายโง่แบบเราเข้าไม่ถึงอ่ะจึ้งเสียงฉลาดขึ้นมาเลยจ้า ก็คือแบบเวลาพอถามว่าสอบทำได้ไหมสอบทำได้หรือเปล่า ไม่ค่อยได้เลยอะไม่ค่อยมั่นใจเลยอะแต่พอคะแนนออกมา สิบแปด สิบเก้าเต็มยี่สิบ สายนี้อัจฉริยะเกินไปหรือเปล่า สายที่สองสายเมาส์ก็คือฉันเองจ้าประหนึ่งเป็นไทยรัฐประจำห้องไม่ว่าจะถามข่าวสารอะไรภายในวันนี้พรุ่งนี้คือรู้หมดแหละข่าวแบบใครเป็นแฟนกันตอนเช้าคือนี่รู้แหละถามได้เลยจ้ะก็คืออัปเดตตลอดทุกเรื่องเรื่องยกเว้นเรื่องเรียนอัปเดตเรื่องอื่นตลอดเรื่องแบบชาวบ้านสามชาวบ้านสี่อัปเดตตลอด อันนี้คือสายฉันเองจ้ะสามสายกินฉันอีกแล้วจ้าก็คือเช้าตื่นมากินออกจากบ้านกินพักกลางวันพักเบรกเช้ากินพักกลางวันกินเบรกบ่ายกินก่อนกลับบ้านก็อะไรซะหน่อยปะเพื่อนไปกินอะไรซะหน่อยปะหน้าโรงเรียนมาเพื่อกินจริงๆกลับบ้านก็คือกินชีวิตอยู่อย่างนี้ไม่เรียนด้วยกินอย่างเดียวจ้าเป็นไหมล่ะสี่สายนอนที่แท้ทรูบูชาการนอนถวายการนอนตื่นมานอนเบรกเช้าเบรกบ่ายกลางวันนอนหมดแต่พอจะเข้าสุดท้าย energy มันมาจากไหนไม่รู้จ้ะมันพร้อมจะแบบออกไประริกระรีกับชีวิตมากก็ฉันอีกแล้วจ้ะแต่ว่าก็ไม่ได้นอนทุกวันนะหรือใครนอนทุกวันหรือใครมีให้มากกว่านี้ไหมห้าสายสหกรณ์โรงเรียนก็คือมีทุกอย่างยิ่งกว่าสหกรณ์ไม่ต้องไปไหนนะจ๊ะเรียนหรือเปล่าไม่รู้แต่แบบไฮไลท์ครบสีสีนี่คือยี่สิบสี่สีไม่ได้ต้องสี่สิบแปดสีไฮไลท์ครบสีปากกาปากกาน้ำเงินปากกาดำปากกาแดงไม้บรรทัดครบสีก็คือแบบกระเป๋าอะรูดจะไม่ได้แล้วเพราะแบบมีทุกอย่างไม่ต้องไปสหกรณ์จ้ะมีจ้ะกรรไกรมีแม็กมีมีทุกอย่างเทปมีมาถามได้จ้าสหกรณ์โรงเรียนจ้าหกสายดนตรีก็คือเหมือนชีวิตเนี้ยน่าจะไปเข้าแบบดุริยางค์หรือทางสายดนตรีไปเลยไม่น่ามาเรียนแบบที่แบบทั่วไปที่มีหลายๆวิชาคือแบกกีตาร์มาหรือมีปากกาก็คือรวมวงแล้วนะคือข้างหลังนี่คือนึกว่าบอดี้สแลมนึกว่าโปเตโต้ประจำห้องอยู่ข้างหลังก็คือถึงเวลาปุ๊บจ้ะกีตงกีตาร์มาหมดเรียนไม่เรียนแต่พอเบรกปุ๊บเล่นกีตาร์ว่ะฟอร์มวงว่ะ สายดนตรี เจ็ด สายเมคอัพ ต้องแต่งหน้า ต้องแต่งตัวแต่งกายตลอดเวลา แป้ง เอ่อ แป้งเอย ลิปเอย blush on เอย ที่เขียนคิ้วเอย มีครบเซตจ้ะ ต่อให้เขาจะตรวจ ฉันก็จะพกมา เขาตรวจเสร็จเดี๋ยวฉันเติม ตรวจเสร็จเติมให้ลบ เดี๋ยวเติมให้ลบ เดี๋ยวเติม ก่อนกินข้าวคือหน้าต้องเต็มเหมือนแบบไม่ได้แต่งไม่ได้แต่งนะจ๊ะ แต่คือแบบอุปกรณ์เต็มกระเป๋าเลยจ้า สายแต่งหน้านะคะ แปด สาย สายเสมอจ้า ยิ่งเพื่อนบ้านใกล้ๆนี่ประจำ ต่อให้ฉันจะบ้านใกล้แค่ไหน ฉันก็จะมาสายเสมอ ฉันก็จะมาคาบสอง ฉันก็จะมาคาบสาม ฉันก็จะมาตอนเบรก เป็นประจำ แล้วฉันก็มานอนด้วยจ้า เก้า ไม่พูดไม่ได้จริงๆ สายเนี้ย สายเกม สายเปิดตี้ เปิดตี้เป็นวงก็คือมาเพื่อเล่นเกม มาเพื่อฟอร์มวง มาเพื่อจะไปแข่ง ระดับประเทศจ้า ก็คือฟอร์มวงไว้ เพื่อเป็นประโยชน์ในอนาคตนะคะ อยากจะฝากบอกโรงเรียนว่า มันมีประโยชน์จริงๆนะ การเล่นเกม มันเป็นอาชีพแล้วนะ เพราะฉะนั้นสนับสนุน สิบ สายวาดรูปจ้า ก็คือไม่คุยกับใคร ฉันสามารถอยู่ได้โดยการที่ฉันไม่คุยกับใครก็ได้ ฉันก็วาดรูป วาดวาดวาด เรียนฉันก็ไม่จด ฉันก็วาดรูป วาดศิลปินมาก อารมณ์สุนทรีมีโลกของตัวเองสูงมาก ใครเป็นไหมสายนี้ ก็นั่นแหละ หมดแล้วสำหรับ สิบ สายในชีวิตของฉันนะจ๊ะ หรือว่าใครให้มากกว่านี้ไหม หรือที่โรงเรียนใครมีสายอื่นหรืออะไรอย่างนี้ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อันนี้ก็คือ สิบ สายในชีวิตที่เคยเจอ ก็เป็นประสบการณ์ย้อนวัยสมัยเด็กก็ทำให้รำลึกถึงโรงเรียนมากเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊ง